กระแสลมโชยพัดวูบเข้ามากระทบใบหน้านำพาความหนาวสะท้านผ่านเข้าสู่กายจนทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามีใครสักคนเอาร่างทั้งร่างของตนไปแช่แข็งไว้ในช่องฟรีซลุงประยงสะดุ้งตื่นลืมตาขึ้นมาทันทีหลังจากที่ได้รับถึงสัมผัสอันเหน็บหนาวเย็นยะเยือกนั้น หนแรกที่เปลือกตาได้เปิดขึ้นแกมองเห็นแต่ทัศนียภาพของท้องฟ้าเบื้องบนที่มีแต่สีทะมึนเทาๆแถมสีทองแกมส้มของดวงอาทิตย์อยู่นิดๆสัญชาตญาณบอกให้สำเนียกรู้ว่าเวลาในขณะนี้คงไม่ต่ำกว่าตีห้าต้นๆหรือประมาณตีสี่ปลายๆอย่างแน่นอน ชายอาวุโสผู้ที่เป็นทั้งสารถีและมือกลองประจำคณะหมอลำเร่เสือกกายลุกขึ้นพรวดแกส่ายหน้าสะบัดเอาความมึนตึงออกไปแล้วค่อยๆปรับสภาวะความรู้สึกให้ตื่นรู้ได้อย่างชัดเจนอีกครั้ง และจนกระทั่งประสาทสัมผัสทุกส่วนของแกเริ่มจะทำงานได้เป็นปกติแล้ว ทันทีที่ภาพทุกอย่างรอบกายมันชัดแจ้งต่อดวงเนตรลุงประยงถึงกับบังเกิดอาการตัวแข็งทื่อมือไม้อ่อนปากคอสั่นไปในบัดเดียวนั้น นั่นก็เพราะลุงประยงกำลังเห็นว่าพื้นที่ที่ตัวแกและเหล่าพวกพ้องอีกห้าคนได้พากันหลับนอนอยู่ณขณะนี้ มันคือพื้นซึ่งมีแต่ผืนดินผืนหญ้าเศษใบไม้แห้งๆและทางด้านซ้ายมือก็ยังมีศาลเพียงตาเก่าๆที่ทำจากไม้หลังเล็กๆตั้งอยู่ ในศาลนั้นมีรูปปั้นของคนแก่เป็นตากับยายนั่งอยู่เคียงคู่กัน และแกก็ยังพบเข้ากับอีกว่า บัดนี้สิ่งแวดล้อมโดยรอบนั้นมันมีพวกหลุมศพของคนตายซึ่งมีร่างอันไร้วิญญาณที่ก็คงจะเหลือแต่กระดูกนอนอยู่ข้างใต้ดินนั้น แถมยังมีป้ายปักชื่อของผู้เสียชีวิตวันเดือนปีเกิดและวันที่ตายเอาไว้เสียเรียงรายกันอยู่จนทั่ว หลุมศพ มันมีแต่หลุมศพละเกะละกะล้อมรอบกายของทุกๆคนอยู่เต็มไปหมด ชิบหายแล้วสถานที่แห่งนี้มันก็คือป่าช้า ลุงประยงขวัญกระเจิงแผดเสียงร้องลั่นโวยวายไม่เป็นภาษาคน น้ำเสียงอันลนลานของแกปลุกให้ทุกคนที่เหลือตื่นจากภวังค์ บุญเฮืองจันเพ็ญนาพงทิดทองและเจ้าต้อยครั้นได้ตื่นลืมตาขึ้นมาเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของพวกตนตอนนี้ ก็เกิดอาการเดียวกันขึ้นเช่นเดียวกับลุงประยงพวกเขาเบิกตาโพลงอ้าปากตะโกนกันจนเสียงหลงมหกรรมมินิมาราธอนหนีผีเริ่มขึ้นอีกครั้ง ทั้งหกโกยอ้าวโดยมีบุญเฮืองเป็นผู้นำหน้าคณะเช่นเดิม แต่ละคนวิ่งไปด้วยความรู้สึกที่ขนลุกเกลียวอยู่วืดๆมาตามหลัง ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งกันอย่างไม่คิดชีวิตชนิดที่ป่าช้าราบเห็นช่องทางไหนน่าจะไปได้ก็ไปมันลูกเดียวไม่เหลียวหลัง สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ทั้งหมดวิ่งตามก้นกันมาจนกระทั่งได้ทะลุออกไปสู่สถานที่แห่งหนึ่ง มันมีเจดีย์อิฐที่ดูแล้วก็น่าจะเก่าแก่อยู่พอสมควรตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ต่อหน้า ถัดไปอีกเรื่อยๆก็จะมีศาลาการประเรียนมีโบสถ์และวิหารสภาพออกจะโบราณโบราณอยู่หน่อยๆตั้งเรียงรายกันเป็นลำดับลำดับ หมอลำทั้งคณะหยุดชะงักกึกสติสัมปชัญญะค่อยๆกลับคืนมาทีละนิด สมองประมวลผลออกมาว่าทุกอย่างรอบๆตัวของพวกเขาในตอนนี้มันมีแต่ปูชนียวัตถุและปูชนียสถาน แน่นอน ที่แห่งนี้มันคือวัด บุญเฮืองรวบรวมความกล้าของตน เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วผ่อนมันออกมายาวเหยียด ตัดสินใจเดินสำรวจไปตามอารามบริเวณเท่าที่จะสามารถซอกซอนไปได้ ลูกน้องอีกห้าคนก็เดินตามเขาต้อยๆอย่างกับเด็กเล็กๆชั่วอึดใจหนึ่งพวกเขาก็เดินมาถึงสถานที่พำนักสงฆ์มันสร้างขึ้นมาจากไม้ทั้งหลังตั้งอยู่โดดเดี่ยวยกถุนสูง กุฏิเจ้าอาวาส ข้อความหน้าประตูมันเขียนเอาไว้อย่างนั้น ชาวคณะหมอลำยืนนิ่งในเชิงชั่งใจกันอยู่สักพักหนึ่งประตูกุฏิก็ถูกเปิดออกมาจากน้ำมือของผู้ที่อยู่ด้านใน มีพระภิกษุชรากับสามเณรน้อยรวมเป็นสองรูป ก้าวย่างออกมาจากที่ตรงนั้นด้วยอาการสำรวม บุคคลที่อยู่ในสมณเพศทั้งสองคลุมผ้าจีวรกันอย่างมิดชิดเรียบร้อยพร้อมกับอุ้มบาตรมาลูบระบาย ไม่ต้องสงสัยทั้งเณรน้อยและท่านสมภารกำลังจะลงไปปฏิบัติหน้าที่ตามกิจของสงฆ์ก็คือการบิณฑบาตในตอนเช้าเป็นแน่ พอหลวงพ่อกับสามเณรได้แลเห็นหน้าพวกชาวคณะหมอลำทั้งหกชีวิตเข้าท่านก็มีท่าทีฉงนสงสัยอยู่นิดนึง ครั้นท่านทั้งสองรูปได้ลงจากกุฏิมาเหยียบถึงพื้นดินแล้ว บุญเฮืองและชาวคณะก็กรูกันเข้าไปกราบนมัสการท่านแล้วเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบให้ท่านฟังอย่างละเอียดซึ่งเมื่อได้ทราบเรื่องโดยทั้งหมดแล้วพวกท่านก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ประการใดพร้อมที่จะนำพาและช่วยเหลืออย่างเต็มใจด้วยความเมตตา ท่านเจ้าอาวาสกับสามเณรผู้ติดตามเดินนำศิลปินทั้งหกมาส่งยังหนทางที่เป็นเส้นถนนสำหรับวกกลับไปสู่ตัวหมู่บ้านหลังจากที่ได้เตลิดกันมาสักไกล ทั้งหมดกราบขอบพระคุณจากดวงใจด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้งก่อนที่ร่างของภิกษุกับสามเณรทั้งสองรูปนั้นจะเดินล่วงหน้าแล้วค่อยๆกลืนหายจนลับเลือนเข้าไปกับม่านละอองหมอกอันขมุกขมัวสลัวหนาสีขุ่นๆในยามเช้านั้น ลำดับต่อมาบุญเฮืองและลูกวงอีกห้าคนได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านแสนกรุณากลุ่มหนึ่ง ที่บังเอิญได้ผ่านมาพบเข้าพอดี ชาวบ้านกลุ่มดังกล่าวนำพาคณะหมอลำทั้งหมดไปพำนักพักอารมณ์กันอยู่ที่บ้านของพ่อผู้ใหญ่สัง ผู้ซึ่งเป็นประมุขของหมู่บ้านในปัจจุบันนี้ ชาวบ้านหลายๆคนที่จำได้ว่าพวกเขาคือคณะหมอลำเร่ที่เคยนั่งเกวียนผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วหายไปก็เข้ามาล้อมมามุงพร้อมกับสอบถามว่าพากันหายไปไหนมาและเกิดอะไรขึ้นบ้าง บุญเฮืองจึงเปิดปากเผยเรื่องราวของเหตุการณ์ทั้งหมดที่ตนและพวกพ้องได้ไปประสบกันมาอีกครั้ง ลูกบ้านทุกคนในที่นั้นพอได้ฟังก็ต่างมีท่าทีนิ่งอึ้งขนลุกขนชันไปตามๆกันบางก็ร้องฮือฮาสนทนากันเสียจอกแจกจอแจไปหมด ผู้ใหญ่สังนำพาและเกณฑ์ชายฉกรรจ์ที่ใจกล้านับสิบคนไปยังบ้านผีสิงของตากำนันพุทธ เพื่อไปนำเกวียนและอุปกรณ์ทำมาหากินต่างๆของพวกหมอลำทุกคนกลับคืนมาให้บุญเฮือง บุญเฮืองได้เอ่ยปากถามแม่เฒ่าบัวคำ ผู้เป็นมารดาของผู้ใหญ่สังถึงเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาทั้งหมดรวมถึงต้นเหตุของความเฮี้ยนอันเกิดจากดวงวิญญาณของผู้คนที่เคยมีชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้น ด้วยความอยากทราบรายละเอียดอย่างท่องแท้ และเมื่อแม่เฒ่าได้ถูกซักถามเช่นนั้นท่านก็ไม่ได้ปิดบังอะไรทั้งยังยินดีที่จะเล่าให้พวกเขาทุกๆคนได้ฟังกันอย่างกระจ่างแจ้งมิมีมุสาในทุกถ้อยคำ บ้านหลังนั้นน่ะนะ เป็นบ้านของพ่อกำนันพุทธเขาจริงๆนั่นแหละ เขาเป็นคนที่ร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เป็นที่นับหน้าถือตาของชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ของเรา เขาเมตตาและมีจิตใจอารีต่อทุกทุกคนที่เดือดร้อนอยู่เสมอ เป็นพ่อพระเลยทีเดียวแหละ แต่อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นจนได้ ก็คงจะเพราะความรวยเกินหน้าเกินตาใครๆเขานี่กะมัง จึงทำให้มีคนที่ละโมบอยากจะได้ทรัพย์สินของกำนัน เอามาไว้ครอบครองเสียเอง ดังนั้นแล้วในกลางดึกคืนหนึ่งก็ได้มีกลุ่มโจรนับสิบคนพากันย่องบุกขึ้นไปบนบ้านของกำนันเพื่อปล้นชิงทรัพย์สิน ไอ้รมกับไอ้รัฐลูกน้องคนสนิทฝีมือดีของเขา ก็ถูกพวกโจรใจบาปเหล่านั้นรุมยิงรุมฟันแบบไม่ปราณีจนตายคาที่อย่างน่าอนาถ ยายแห้งคนรับใช้แก่ๆซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับแม่เฒ่านี้ ก็ถูกพวกมันซ้อมแล้วก็โยนร่างลงมาจากเรือน กระดูกกระเดี่ยวแตกหักไม่เหลือชิ้นดี ส่วนนางมาลีลูกสาวคนงามเพียงคนเดียวของกำนันแกนะ น่าสงสารและน่าเวทนาที่สุดกว่าใครๆเขาแล้วมั้ง ก็เพราะพวกโจรมันทั้งผลัดกันรุมข่มขืนเล่นสลับกันไปทีละคนทีละคน พอหนำใจแล้วก็ปาดคอฆ่านางทิ้งอย่างโหดเหี้ยม ตัวกำนันพุทธเองก็ถูกพวกมันซ้อมเอาจนใกล้จะร่อแร่ จากนั้นก็นำร่างของเขาไปผูกคอห้อยตรงเตงเอาไว้กับคือบ้านภายในห้องนอนของแกเองนั่นแหละ แล้วตัวกำนันพุทธแกก็ดิ้นรนทุรนทุรายอยู่นานจนกระทั่งขาดใจตายไปเองในที่สุด ทุกวันนี้นะก็ยังหาโจรที่มันทำผิดมาลงโทษไม่ได้เลยสักตัวเดียว เรื่องมันเกิดขึ้นมาประมาณ แปดเก้า ปีเข้าให้แล้วล่ะพ่อหนุ่มเอ้ย แล้วไอ้ส่วนตอนที่ว่าพวกของพ่อหนุ่มได้เข้าไปพักในกระท่อม ที่มีคนแก่เป็นผัวเมียกันสองคนออกมาต้อนรับนะ พอตื่นมาก็เห็นเป็นศาลเพียงตาตั้งอยู่ และมันก็เป็นพื้นที่ของป่าช้าใช่ไหม อันนั้นนะยายเดาเอาว่านั่นก็คงจะเป็นนายป่าช้าหรือยายกะลาตากะลีนั่นแหละกระมัง ที่มาช่วยเหลือพวกของพ่อหนุ่มเอาไว้ ไม่งั้นก็คงจะแย่กว่านี้แน่ โอ้ยนี่ถ้าเป็นยายไปเจออะไรแบบนั้นเข้าจังๆนะก็คงจะหมดลมไปตั้งแต่เห็นยายแห้งมันนั่งโยกไปโยกมาเป็นคนบ้าอยู่คนเดียวเสียแล้วล่ะ <laughs> หลังจากที่เหล่าคณะหมอลำทั้งหกคนได้ฟังเหตุอันก็คือความเป็นไปเป็นมาของบ้านอีผีตากำนันพุทธและครอบครัวจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากที่เคยนึกสยองขวัญจนหวาดผวาสุดขีด ก็กลับกลายมาเป็นว่าพวกเขาต่างรู้สึกเห็นใจและเวทนาต่อชะตากรรมที่กำนันพุทธและครอบครัวได้รับขึ้นมาด้วยกันทั้งหมดแทน คนเราเนาะเพราะความโลภเข้าบังตาแท้ๆถึงได้ก่อเหตุอันสุดแสนที่จะอุกฉกรรจ์และไร้จิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ได้ถึงเพียงนี้ บุญเฮืองรำพึงอยู่ลึกๆด้วยความสลดหดหู่ใจเขาแทบน้ำตาร่วง เออจริงสิครับแม่เฒ่า ก็เมื่อตอนที่ออกจากป่าช้านั้นได้นะ พวกผมก็พากันวิ่งเตลิดเข้าไปในวัดนะครับ ไปเจอพระกับเณรอยู่สองรูปพวกท่านได้ช่วยเหลือนำพาพวกเรามาส่งตรงเส้นถนนที่มันสามารถวกกลับเข้ามายังหมู่บ้านได้นะครับ ท่านบิณฑบาตผ่านมาทางนี้หรือเปล่าครับ แล้วท่านทั้งสองชื่ออะไรแม่เฒ่าพอจะทราบอยู่ใช่ไหมครับ บุญเฮืองส่งคำถามให้แม่เฒ่าบัวคำไปอีกหลังจากที่เขานึกถึงผู้ซึ่งเป็นสมณเพศทั้งสองรูปที่ได้ช่วยเหลือชาวคณะและตัวเขาเองให้ทราบถึงหนทางอันจะเข้ามาสู่หมู่บ้านนี้ขึ้นมาได้อืมเมื่อตะกี้พ่อว่ายังไงนะ หนีเตลิดกันจากป่าช้าแล้วเข้าไปในวัดแล้วก็ไปเจอพระกับเณรสองรูปเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ได้อย่างนั้นนะเหรอ แม่เฒ่าหน้าเคร่ง ขมวดคิ้วถามคล้ายต้องการความแน่ใจอย่างชัดเจนจากชายหนุ่มใช่ครับแม่เฒ่าแม่เฒ่าพอจะรู้จักหรือเปล่าครับว่าท่านชื่ออะไร ท่านอยู่ไหมครับ บุญเฮืองตอบรับหน้าตายิ้มแย้มเป็นไปไม่ได้เอ้าอะไรล่ะครับที่ว่าเป็นไปไม่ได้ ก็เรื่องของพระกับเณรสองรูปนั่นแหละที่ข้าว่าเป็นไปไม่ได้นั่นนะ หมายหมายความว่ายังไงกันครับผมไม่เข้าใจ บุญเฮืองเริ่มหน้าซีดดวงตาเลิกลัก ก็วัดใกล้ๆป่าช้าที่พวกเองไปเจอผีกันมาเมื่อคืนนี้นะ มันร้างมาตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วนะโว้ยไอ้พ่อหนุ่ม ผีมันเฮี้ยนหนักเพราะมันติดกับป่าช้า กลางวันแสกๆมันก็ออกมาหลอกเอาหลอกเอาจนคนไม่กล้าไปทำบุญกัน ก็เลยได้ย้ายมาสร้างวัดใหม่อยู่ทางคุ้มเหนือนั่นนะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ สำหรับวัดเก่าตรงนั้น ตาเถนเนนชีท่านก็ไม่ได้อยู่จำพรรษากันเลยสักรูป แล้วไอ้หลวงพ่อกับเณรที่พวกพ่อหนุ่มบอกว่าได้เห็นแล้วช่วยนำทางมาเมื่อเช้านี่นะมันจะมีกันมาจากที่ไหนกันเล่า ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงพบแต่ความดีมีแต่ความสุขตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ